กลับมากับรายการ Beauty Today นะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะ จากที่เราสร้างความฮือฮานะคะ โดยการแต่งหน้าคุณผู้ชายให้กลายเป็นมิสทิฟฟานี่มาได้แล้วนะคะ คราวนี้ค่ะเป็นตอนเอาคืนนะคะ เราจะแต่งหน้าผู้หญิงสวยๆหวานๆเนี่ยแหละค่ะให้กลายเป็นคุณผู้ชายขึ้นมาได้นะคะแหมจะเป็นอาจารย์ท่านไหนไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็นอาจารย์เจี๊ยบเท่านั้น สวัสดีอาจารย์เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีครับ
และแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ สาวสวยหน้าหวาน น้องแพรวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราถ่าย before แบบว่าหน้ายังเต็มอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ต้องจัดเต็มเพราะว่าอันนี้เป็นผู้หญิงก่อน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะปลอมตัวเป็นผู้ชาย
ซึ่งจริงๆ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเป็นแบบว่าเหมือนแต่งครบอยู่เนี่ยแล้วเปลี่ยนเป็นผู้ชายได้เลย
ก็คือปลอมตัวเราเน้นการปลอมแปลง
เลยจะถามอาจารย์ว่าวันนี้จะแปลงโฉมเป็นสักประมาณไหนดีคะ เป็นผู้ชายแบบยังไงเอ่ย
ก็อาจจะเป็นแบบว่า
แนวไหนอะ
เด็กผู้ชายอ่ะ
บอยบอยบอย
ขายน้ำ
ฮะ
ฮะ
น้ำปั่นอะไรเงี้ยน้ำผลไม้
เออเออ
อะไรอย่างงี้คือ
โหล
อืม
ปกตินะคะ ถ้าพูดถึงการปลอมตัวเราจะนึกถึงเจ้าฮะใช่ไหม
อ่าเจ้า
ใช
ก็คือ่อาติดหนวดนิดนึงแต่ก็ยังดูเป็นผู้หญิงอยู่นะอ่ะงั้นถ้าคุณผู้ชมนะคะ
ฮะ อ่า
พร้อมแล้วจำหน้าเธอคนนี้ไว้ดีๆนะคะ อีกสักแป๊บเดียวอาจารย์จะเปลี่ยนให้เป็นผู้ชายเลย
อ่า
นะคะ ส่วนเครื่องสำอางค่ะที่ต้องใช้ยังคงใช้เครื่องสำอางที่มีอยู่ได้เลย
ได้
นะคะอ่ะงั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราแต่งหน้ามาแล้วประมาณนึง
ขั้นตอนแรก ใช่
ก็คือจะลบ
เราจะต้องลบอ๋อ
ลบ
มาดูกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เนี่ยใครที่เชื่อเลยคุณผู้ชมมากันถึงบัดนี้แล้วเนี่ยก็หลายเทปแล้ว แต่งหน้ารอกันแล้วล่ะหลายคน <laughs> ลบค่ะ
วันนี้จะลบค่ะ ลบเดี๋ยวนี้
<laughs> ลบเดี๋ยวนี้
นั่งนะ
ดูนะคะ จะเห็นความแตกต่างไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ว่าผู้หญิงแต่งเหมือนผู้ชายอะ
อุ้ยของดีมากเลยลบทีเดียวอยู่หายหมดเลยเทปเทิร์ฟหลุดหมด โอ้ดูสิดูสิ
ก็ต้องลบอย่างแผ่วเบาแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อันนี้เก่งมากนะคะเราเป็นขนตาปลอมหลุดด้วย
โอ้
ในขั้นตอนเดียว
ค่ะอ่ะดูอีกข้าง
ก็ปาดไป
ปาด
ดูเล่นกลน่ะ
อย่าให้เข้าตาเชียวนะ
จับตาไว้นะครับ
หลับตาไว้ เราจะให้ดูการล้างหน้าที่ถูกวิธีใครที่เคยขยำขยี้ถูถูนะคะวันนี้ดูซะ
ค่อยจริงๆเนาะ
แผ่วละมุนที่สุด
คือเหมือนตอนแต่งเราใช้เวลาขนาดไหนตอนล้างแล้วก็เกือบๆเลยเนาะ
ใช
บางคน่ชอบรู้สึกว่าล้างก็ล้างๆไปเถอะ
ถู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 
โอ้โห
ทีเดียวอยู่ไม่ได้ อันนี้ดูสิฮะโอ้โหเขา
ค่อยๆเลยนะ
ละมุนยิ่งกว่า แต่ต้องล้างให้เกลี้ยงจริงนะครับคุณผู้ชมค่ะ
อืมเพราะว่าเราแต่งเป็นผู้ชายไง
ค่ะ เดี๋ยวมันจะเห็นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวจะแอปไม่หมด
เสร็จแล้วก็ รองพื้น ปิดไปอีกสักนิดนึงก็ดี
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันมีพวกไฮไลท์อะไรอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็
ใช้รองพื้นแบบครีม
ใช่
นะคะแล้วก็ใช้พู่กันเนี่ยแหละค่ะ
ตรง อือฮะ
แตะรองพื้นแล้วก็เกลี่ยใต้ตาเลยก็คือกลบความเป็น makeup ของผู้หญิงทั้งหมด
อือฮะ ที่เป็นแก้มแล้วก็เช็ดออก
อืม นั่นน่ะสิ
นี่
ผู้ชายเกาหลีไงแก้มชมพูไง
ผิวใสมาก นี่ ค่ะ
เสร็จแล้วก็เช็ดปาก เช็ดทุกอย่างนะเนี่ยขวดเนี้ย
ขวดเดียว
ขวดเดียวเช็ดทั้งร่าง
เดียวทั้งร่าง นะคะ นี่อุ้ยออกเลยอ่ะ
อืม ออกเลยทีเดียวอยู่
อุ้ยคุ้มจริงๆอ่ะแล้วขวดไปเริ่มเทิมเลยอ่ะ ใช้ได้นานนะคะเนี่ยเพราะเห็นไปไม่กี่หยดเอง แค่นี้สะอาดเกลี้ยงเกลา แค่นี้ก็สวยแล้วอะแต่วันนี้เราจะแต่งเป็นผู้ชายนะคะ
อืม
ก็เช่นเคย ครีมรองพื้นนะคะค่อยๆกลบ
ถ้าหนังหน้าไม่ดีล่ะแต่งผู้ชายแล้วต้องรองพื้นเยอะปะ
แต่งผู้ชายไหวไหม
ไม่หนังหน้าไม่ดีก็ปล่อยเลยเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็หนังหน้าไม่ดี
เนาะ ปล่อยเลยเพราะผู้ชายมันดูดิบๆเนาะ
นี
อ่า
่
โอเคนะ
คือความโล่งที่สุดแล้วนะคะเตรียมพ
เออ
โล่งเตรียมพร้อมแล้วเราก็ใช้แป้งฟอร์เมนเลย
ร้อมแล้ว แมทธิโอเลยนะคะที่มีเนี่ยแหละ
แมทชิโอแต่นี้เราก็เอาสี
ผิดค่ะอันนู้นค่ะฟอร์แมน
ที่เข้มกว่าผิวนิดนึงเพราะว่า ผิวผู้หญิงอะผิวเขาจะเข้มเอ้ยผิวเขาจะอ่อนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็จะเข้ม
แต่ในกรณีที่เป็นอาจจะเป็นผิวผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้งอยู่แล้วก็ใช้สีตัวเองเลยใช่ไหมหรือก็ควรจะกดให้เข้ม
ใช่ใช่
คือเอาเข้มไว้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ถ้าสมมติว่าผิวสีน้ำผึ้งเราก็ใช้สีผิวเดิมนั่นแหละ
เข้มกว่าจริงไว้ก่อน อ๋อแต่เนื่องจากวันนี้แบบของเราขาวมาก
แต่ว่า มา
ขาวมาก
เดี๋ยวแต่งออกมาแล้วจะดูไม่เป็นแมนแมนนะคะก็จะต้องเบรกให้ลงเข้มๆนิดนึง
ใช่
ก็ปัดเบาๆบางๆแค่นี้ใช่ไหม
เบาๆก็ลงมาที่คอซะหน่อยนะไม่ใช่หน้าดำก็คอขาว ปกติเราจะไฮไลท์ใช่ไหมโหนกก้งโหนกแก้มอันนี้เราก็
ค่ะ
เฉด
เฉดซะเพราะว่าผู้ชายไม่ควรจะมีโหนกเยอะ
อ๋อ แล้วก็ไม่ได้ต้องมาสีชมพูมากมายใช่ไหมคะก็ใช้เฉดลงไปเป็นบริเวณและแนวเดียวกับที่เราเคยทาแก้มเราไหมคะ
อืม ใช่
แต่เป็นสีเข้มไง
สี
ลดความผ่องลงไปเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
อย่ามาผ่องแผ้วมากผู้ชายเนาะ
ใช่
ผ่องมากก็จะดูกระไร
เสร็จแล้วเราก็คิ้ว
คิ้วทำไงฮะ
คิ้วผู้ชายนั่นสิเพราะผู้หญิงเนี่ยจะต้องเขียนได้รูปมาก
เออผู้ชาย
ใช่
แล้วในกรณีที่ผู้หญิงกันคิ้วอยู่แล้วคิ้วเป็นรูปอย่างเงี้ย
เออ
ทำยังไงให้ดูเป็นคิ้วผู้ชายดีคะ
เนี่ยแหละ
คิ้วผู้ชายมันต้องหนาไหมหรือว่า
ใช่ไหม จะต้องดูหยึกยักดูไม่เป็น
ดูหนาขึ้นดูหนาขึ้น
เออดูหนาขึ้น
สีอะไรดีคะที่จะใช้เขียนคิ้วให้เป็นผู้ชาย
สีคาร์บอนสีแบบออกเทา
อ๋ออย่ามาน้ำตาลทองอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็ไม่ดำตา
นะ
อันนี้ก็ดูนะคะสร้างคิ้ว
ให้มีแบบหนาขึ้น
เห็นไหมมีเส้นขึ้นมาละ
อ๋อ
ทำหัวให้ดูผู้ชายหัวคิ้วเขาจะไม่เรียบไม่โล่งนะ
ใช่
หัวคิ้วจะไม่เรียวบาง
อันนี้ก็คือฝน
เออ ฝนธนสุนทรเข้าไป
โอ้ ให้เห็นว่าเป็นเส้นๆเลยเนาะอย่ามาเรียบ
เออเป็นเส้นเส้น
อย่ามาเนียน
อย่ามากริป
ก็ใช้ผู้กันเขียนคิ้วเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเปลี่ยนสีนิดนึง
เออ
อันนี้จุ่ม
นะเป็นสีที่ดูดำดูเข้มอย่ามาน้ำตาล
เออ ลุคก็จะดูต่างกันไปคนละอารมณ์กับคิ้วฝั่งโน้น
คือมันเหมือนแทบจะตรงข้ามเหมือนการแต่งหน้าผู้หญิงเลยเนาะผู้หญิงเราจะต้องยิ่งเนียบยิ่งเฉียบ
เออดูสิ
อันนี้ไม่มาหัวจางหางเข้มนะเราจัดเรียงใหม่
นี่ เออแล้วไม่มีโค้งเคิงนะคุณ ไม่มีโค้งโก่งนะฮะ
ไม่เห็นเลยเห็นเป็นเส้นเลยอ่ะ
เอ อสร้างขึ้น อย่ามาโค้ง
ในกรณีที่ผู้หญิงไม่ค่อยได้กันคิ้วอยู่แล้วก็ไม่ต้องกันเลยใช่ไหม
ก็ดีสิ อันเนี้ยทำปลิงไงทำปลิงเกาะ
ก็ปล่อย ทำปริงไปเลย
เออคิ้ว
หนามาก หนาแต่สวยอะหนาแต่ดูดีอะเนาะ
เออ แต่ก็คือดูเป็นผู้ชายไง
ใช่ ไม่ใช่เลอะเทอะระเบิดระเบ้อวิธีตั้งแปรงของอาจารย์นะคะจะต่างกันเลยเนาะคือแทบจะตั้งฉากเลยอะ
คือ ที่เห็นเป็นเส้นนี่ไม่ใช่เส้นขนจริงนะเส้นที่เขียน
เส้นสีดำที่เราจุ่มหรือเขียนลง
แต่ดูเหมือนเส้นเป็นขน
ไม่เหมือนขนน่ะ
เหมือนขน
อันนี้ใช้มัสคาร่าสำหรับมัสคาร่าจริงๆหรือว่าใช้ทำ
อือฮึ
มัสคาร่าจริง
คิ้วอ๋อที่ปัดขนตาเลยเนาะ
มัสคาร่าที่มีเนี่ยแหละ
มาปัดขนคิ้วแทนเลยสีดำๆเลย
ที่มันต่อขนตาเนี่ยต่อขนคิ้วก็ได้
อ๋อ
เออ
นะ ก็จะเรียงเส้น เข้าไปอีกมากกว่าเดิม ค่ะอาจจะใช้สีนูดๆที่มีอยู่ได้ไหมคะหรือว่าเป็นรองพื้น่ได้ไหมคะ
ใช่แต่ว่าไม ต้องซีดมากนะ
เออเดี๋ยวป่วย
ค่ะอันนี้ก็ใช้ครีมรองพื้นนะคะมา
จะบอกว่าฟันก็ทำได้นะคุณอุ๋ย
เหรอคะให้
ทำ
อันนี้
เป็น
เป็นคราบบุหรี่
<coughs> อันนี้ก็ทำอาจจะแบบว่า เหมือนกับผู้ชายเขาจะมีโครงที่ค่อนข้างชัด
ชัดกว่าผู้หญิง
เราก็สร้างโครงนิด
เออ
กะโหลกเขาจะไม่เหมือนเราใช่ไหมก็สร้างโครงโดยการเหมือนกับว่าเหมือนเราจะไร้ดั้งแหละใช่ไหมคะ
นึง อือฮึ
แล้วสีล่ะ
ปกติเราจะไฮไลท์ใช่ไหมโหนกก้งโหนกแก้มอันนี้เราก็
ค่ะ
เฉด
เฉดซะเพราะว่าผู้ชายไม่ควรจะมีโหนกเยอะ
อ๋อ แล้วก็ไม่ได้ต้องมาสีชมพูมากมายใช่ไหมคะก็ใช้เฉดลงไปเป็นบริเวณและแนวเดียวกับที่เราเคยทาแก้มเราไหมคะ
อืม ใช่
แต่เป็นสีเข้มไง
อืม
สี
ลดความผ่องลงไปเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
อย่ามาผ่องแผ้วมากผู้ชายเนาะ
ใช่
ผ่องมากก็จะดูกระไร
เสร็จแล้วเราก็คิ้ว
คิ้วทำไงฮะ
คิ้วผู้ชายนั่นสิเพราะผู้หญิงเนี่ยจะต้องเขียนได้รูปมาก
เออผู้ชาย
ใช่
แล้วในกรณีที่ผู้หญิงกันคิ้วอยู่แล้วคิ้วเป็นรูปอย่างเงี้ย
เออ
ทำยังไงให้ดูเป็นคิ้วผู้ชายดีคะ
เนี่ยแหละ
คิ้วผู้ชายมันต้องหนาไหมหรือว่า
ใช่ไหม จะต้องดูหยึกยักดูไม่เป็น
ดูหนาขึ้นดูหนาขึ้น
เออดูหนาขึ้น
สีอะไรดีคะที่จะใช้เขียนคิ้วให้เป็นผู้ชาย
สีคาร์บอนสีแบบออกเทา
อ๋ออย่ามาน้ำตาลทองอะไรอย่างเงี้ย
ๆก็ไม่ต้อง
นะ
อันนี้ก็ดูนะคะสร้างคิ้ว
ให้มีแบบหนาขึ้น
เห็นไหมมีเส้นขึ้นมาละ
อ๋อ
ทำหัวให้ดูผู้ชายหัวคิ้วเขาจะไม่เรียบไม่โล่งนะ
ใช่
หัวคิ้วจะไม่เรียวบาง
อันนี้ก็คือฝน
เออ ฝนธนสุนทรเข้าไป
ให้เห็นว่าเป็นเส้นๆเลยเนาะอย่ามาเรียบ
เออเป็นเส้น
อย่ามาเนียน
อย่ามากริป
นิดนึง
อ่า
แต่ก็ยังดูเป็นผู้หญิงอยู่นะอ่ะงั้นถ้าคุณผู้ชมนะคะพร้อมแล้วจำหน้าเธอคนนี้ไว้ดีๆนะคะอีกสักแป๊บเดียวอาจารย์จะเปลี่ยนให้เป็นผู้ชายเลย
อ่า
นะคะ ส่วนเครื่องสำอางค่ะที่ต้องใช้ยังคงใช้เครื่องสำอางที่มีอยู่ได้เลย
ได้
นะคะอ่ะงั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราแต่งหน้ามาแล้วประมาณนึง
ขั้นตอนแรก ใช่
ก็คือจะลบ
เราจะต้องลบอ๋อ
ลบ
มาดูกันนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยใครที่เชื่อเลยคุณผู้ชมมากันถึงบัดนี้แล้วเนี่ยก็หลายเทปแล้วแต่งหน้ารอกันแล้วล่ะหลายคน
วันนี้จะลบค่ะ
ลบค่ะ
ลบเดี๋ยวนี้
ลบเดี๋ยวนี้
นั่นนะ
ดูนะคะ จะเห็นความแตกต่างไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ว่าผู้หญิงแต่งเหมือนผู้ชายอะ
อุ้ยของดีมากเลยลบทีเดียวอยู่หายหมดเลยเทปเทิร์ฟหลุดหมด โอ้ดูสิดูสิ
อืมก็ต้องลบอย่างแผ่วเบาแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อันนี้เก่งมากนะคะเราเป็นขนตาปลอมหลุดด้วย
โอ้
ในขั้นตอนเดียว
ค่ะอ่ะดูอีกข้าง
ก็ปาดไป
ปาด
ตูดเล่นกลน่ะ
อย่าให้เข้าตาเชียวนะ
จับตาไว้นะคะ
หลับตาไว้ เราจะให้ดูการล้างหน้าที่ถูกวิธีใครที่เคยขยำขยี้ถูถูนะคะวันนี้ดูซะ
ค่อยจริงๆเนาะ
แผ่วละมุนที่สุด
คือเหมือนตอนแต่งเราใช้เวลาขนาดไหนตอนล้างเราก็เกือบๆเลยเนาะ
ใช
บางคน่ชอบรู้สึกว่าล้างก็ล้างๆไปเถอะ
ถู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 
โอ้โห
ทีเดียวอยู่ไม่ได้ อันนี้ดูสิฮะโอ้โหเขา
ค่อยๆเลยนะ
ละมุนยิ่งกว่า แต่ต้องล้างให้เกลี้ยงจริงๆนะครับคุณผู้ชมค่ะ
อืมเพราะว่าเราแต่งเป็นผู้ชายไง
ค่ะ เดี๋ยวมันจะเห็นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวจะแอปไม่หมด
เสร็จแล้วก็ รองพื้น
อืม
ปิดไปอีกสักนิดนึงก็ดี
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันมีพวกไฮไลท์อะไรอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็
ใช้รองพื้นแบบครีม
ใช่
นะคะแล้วก็ใช้พู่กันเนี่ยแหละค่ะ
ตรง
แตะรองพื้นแล้วก็เกลี่ยใต้ตาเลยก็คือกลบความเป็น makeup ของผู้หญิงทั้งหมด
อือฮึ ที่เป็นแก้มแล้วก็เช็ดออก
นั่นน่ะสิ
นี่
ผู้ชายเกาหลีไงแก้มชมพูไง
อืม ผิวใสมาก นี่
อ่า
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เช็ดปาก เช็ดทุกอย่างนะเนี่ยขวดเนี้ย
ขวดเดียว
ขวดเดียวเช็ดทั้งร่างอืม
เดียวทั้งร่าง นะคะ นี่อุ้ยออกเลยอ่ะ
อืม ออกเลยทีเดียวอยู่
อุ้ยคุ้มจริง กลับมากับรายการ Beauty Today นะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะ จากที่เราสร้างความฮือฮานะคะ โดยการแต่งหน้าคุณผู้ชายให้กลายเป็นมิสทิฟฟานี่มาได้แล้วนะคะ คราวนี้ค่ะเป็นตอนเอาคืนนะคะ เราจะแต่งหน้าผู้หญิงสวยๆหวานๆเนี่ยแหละค่ะ ให้กลายเป็นคุณผู้ชายขึ้นมาได้นะคะแหมจะเป็นอาจารย์ท่านไหนไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็นอาจารย์เจี๊ยบเท่านั้น สวัสดีอาจารย์เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีครับ
และแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ สาวสวยหน้าหวาน น้องแพรวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราถ่าย before แบบว่าหน้ายังเต็มอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ต้องจัดเต็มเพราะว่าอันนี้เป็นผู้หญิงก่อน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะปลอมตัวเป็นผู้ชาย
ซึ่งจริงๆ แล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเป็นแบบว่าเหมือนแต่งครบอยู่เนี่ยแล้วเปลี่ยนเป็นผู้ชายได้เลย
ก็คือปลอมตัวเราเน้นการปลอมแปลง
เลยจะถามอาจารย์ว่าวันนี้จะแปลงโฉมเป็นสักประมาณไหนดีคะ เป็นผู้ชายแบบยังไงเอ่ย
ก็อาจจะเป็นแบบว่า
แนวไหนอะ
เด็กผู้ชายอ่ะ
บอยบอยบอย
ขายน้ำ
ฮะ
ฮะ
น้ำปั่นอะไรเงี้ยน้ำผลไม้
เออเออ
อะไรอย่างงี้คือ
โหล
อืม
ปกตินะคะ ถ้าพูดถึงการปลอมตัวเราจะนึกถึงเจ้าฮะ ใช่ไหม
อ่าเจ้า
ใช
ก็คือ่ติดหนวดจริงอ่ะแล้วขวดไปเริ่มเทิมเลยอ่ะ
ฮะ
ใช้ได้นานนะคะเนี่ยเพราะเห็นไปไม่กี่หยดเอง แค่นี้สะอาดเกลี้ยงเกลา แค่นี้ก็สวยแล้วอะแต่วันนี้เราจะแต่งเป็นผู้ชายนะคะ
อืม
ก็เช่นเคย ครีมรองพื้นนะคะ ค่อยๆกลบ
ถ้าหนังหน้าไม่ดีล่ะแต่งผู้ชายแล้วต้องรองพื้นเยอะปะ
แต่งผู้ชายไหวไหม
ไม่หนังหน้าไม่ดีก็ปล่อยเลยเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็หนังหน้าไม่ดี
เนาะ ปล่อยเลยเพราะผู้ชายมันดูดิบๆเนาะ
นี
อ่า
่
โอเคนะ
คือความโล่งที่สุดแล้วนะคะเตรียม
อ่า
โล่งเตรียมพร้อมแล้วเราก็ใช้แป้งฟอร์เมนเลย
พร้อมแล้ว แมทธิโอเลยนะคะที่มีเนี่ยแหละ
แมทชิโอแต่นี้เราก็เอาสี
ผิดค่ะอันนั้นค่ะฟอร์แมน
ที่เข้มกว่าผิวนิดนึงเพราะว่า ผิวผู้หญิงอะผิวเขาจะเข้มเอ้ยผิวเขาจะอ่อนใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะเข้ม
แต่ในกรณีที่เป็นอาจจะเป็นผิวผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้งอยู่แล้วก็ใช้สีตัวเองเลยใช่ไหมหรือก็ควรจะกดให้เข้ม
ใช่ใช่
คือเอาเข้มไว้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ถ้าสมมติว่าผิวสีน้ำผึ้งเราก็ใช้สีผิวเดิมนั่นแหละ
เข้มกว่าจริงไว้ก่อน อ๋อแต่เนื่องจากวันนี้แบบของเราขาวมาก
แต่ว่า มา
ขาวมาก
เดี๋ยวแต่งออกมาแล้วจะดูไม่เป็นแมนแมนนะคะก็จะต้องเบรกให้ลงเข้มๆนิดนึง
ใช่
ก็ปัดเบาๆบางๆแค่นี้ใช่ไหม
เบาๆก็ลงมาที่คอซะหน่อยนะไม่ใช่หน้าดำก็คอขาว
อืม